สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ห้านะครับผม สำหรับห้าก็ดับไปนะครับผม ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอแก้ตัวนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม เป็นเรื่องปกตินะครับผม สำหรับวันที่สิบนะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่หกนะครับผม สำหรับหกนะครับผมก็จะเป็นหกหนึ่งนะครับผม หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า และก็หกศูนย์นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็นหกสองนะครับผม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า และก็หกศูนย์นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับหกนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่สามหกห้านะครับผม หนึ่งหกสอง แปดหกเจ็ด และก็สามหกเก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผม ไลน์กลุ่มนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า นะครับผม ก็เข้าฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟ กดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ